กับเมียคนสวยจอมจุนจ้า
ทำนายความฝันเลขนำโชค ทำนายฝันเลขนำโชค ฝันว่าคุยกับนักเรียน ฝันว่าคุยกับนักศึกษาแปลว่าอะไร ฝันว่าคุยกับนักเรียน ฝันว่าคุยกับนักศึกษา
เข้าไปในโรงนา
Playfulness
ขอบคุณนายอำเภอผ่าน ถ้าคุณสนุกมามากพอ
Celebration
จากนี้เราจัดการเองแล้วกัน
Trust
ยังไงก็ตรวจดู
The Master
นั้นหรอกนะทอมฉันจะตรวจดูแน่ๆค่ำคืนนี้เราจะได้มีค่ำคืนที่แสนร่าเริงเบิกบานใจแน่
ฝันว่าคุยกับนักเรียนนักศึกษาเนี่ย คุณไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นจะเดือดร้อน คุณจะเดือดร้อนนะ ถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่น คุณมีเกณฑ์จะได้ไปงานเลี้ยง งานแต่งงาน งานเลี้ยงสังสรรค์ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง คุณเป็นคนกล้าหาญค่ะ และคุณน่ะจะประสบความสำเร็จทางด้านการงาน ให้ระวังเรื่องการใช้เงินนะ คุณใช้เงินสิ้นเปลืองเกินไป คุณใช้เงินสิ้นเปลืองเกินไป อาจจะมีคนมาชวนคุณน่ะ ไปทำงานด้วย ให้ระวังมีปัญหากับพวกมิจฉาชีพ คนที่เป็นมิจฉาชีพ คุณอาจจะคาดหวังอะไรที่มากเกินไป คาดหวังไว้สูงเกินไป คุณเป็นคนชอบศึกษาวิชาความรู้ ชอบหาความรู้ เลขนำโชค 16 16 63 ค่ะ 6316 ฝันเห็นนักเรียนนักศึกษาก็ดีในเรื่องการเรียน จะประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนค่ะ แต่ก็ต้องระวังเกี่ยวกับอาจจะมีคนแบบมาหลอกอ่ะ อาจจะมีคนมาชวนทำงานด้วยอ่ะ อาจจะมีคนมาหลอกทางด้านการเงินของคุณอ่ะ เช่น มาหลอกกู้เงิน มาหลอกลวงทางด้านการเงินนะคะ ต้องระวังค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวให้แอดไลน์มาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ